สวัสดีครับ คืนนี้ หรือว่าตอนนี้คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆนะครับ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายใบหน้า ปล่อยวางความตึงเครียดต่างๆ ที่อาจเกาะกุมอยู่ ในแต่ละวันที่ผ่านไปชีวิตของเรามักจะเต็มไปด้วยผู้คน เรื่องราว เสียงต่างๆ รอบข้าง ความคิดมากมายที่วงเวียนอยู่ในหัว และความรู้สึกหลากหลายที่ถาโถมเข้ามาบางครั้งก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันพันกันยุ่งเหยิงไปหมด เราอาจจะพยายามทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น พยายามหาคำตอบให้กับทุกคำถาม พยายามควบคุมสถานการณ์ต่างๆ รอบตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว คืนนี้เราอาจไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างในชีวิตก็ได้ครับ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อาจไม่ใช่การพยายามทำความเข้าใจทุกอย่าง แต่คือการอนุญาตให้ใจของเราได้พัก ได้หยุดพัก จากเสียงรอบข้างที่รบกวน จากเสียงความคิดที่ดังอยู่ตลอดเวลา และจากความรู้สึกที่พันกันยุ่งจนยากที่จะคลี่คลาย ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมทะเล หรืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีลมพัดเอื่อยๆ เสียงคลื่นซัดสาดอย่างสม่ำเสมอ หรือเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ให้เสียงเหล่านั้นช่วยพัดพาเอาความวุ่นวายในใจออกไปชั่วขณะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอ หรือรู้สึกผิดหวังในบางเรื่องที่เกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่า วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้วในแบบที่คุณทำได้ในสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ ด้วยพลังงานที่คุณมีคุณได้ทำดีที่สุดแล้วจริงๆครับ อนุญาตให้ตัวเองได้พักนะครับ ได้วางเรื่องราวที่หนักอึ้งลงชั่วคราว และเตรียมใจสำหรับการเชื่อมต่อกับความสงบภายในที่มีอยู่แล้วในตัวคุณ เมื่อใจของเราเริ่มผ่อนคลายลงบ้างแล้ว เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดและบทฝึกใจที่จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับความสงบภายในได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ แนวคิดนี้คือเมตตา ความรักความปรารถนาดีที่เราสามารถมีต่อตัวเอง และมีต่อผู้อื่น โดยไม่มีเงื่อนไข หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการแผ่เมตตาให้ผู้อื่น แต่บ่อยครั้งเราลืมที่จะแผ่เมตตาให้กับคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด นั่นก็คือตัวเราเองครับ บางครั้ง เราเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป เราตัดสินตัวเองรุนแรงเกินไป เราไม่ใจดีกับตัวเองเท่าที่เราใจดีกับผู้อื่น แต่ความจริงแล้วบทสวดนี้เป็นเหมือนบทฝึกใจ ไม่ใช่แค่ให้เราดีต่อคนอื่น แต่เป็นบทฝึกสำคัญที่จะสอนให้เราใจดีกับตัวเองด้วยครับ เมื่อเราเริ่มฝึกที่จะเมตตาตัวเองเป็นเมื่อเราให้อภัยตัวเองเป็นเมื่อเรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้ เราจะพบว่า ความทุกข์ที่เกิดจากการตำหนิตัวเอง จากความรู้สึกผิด หรือจากความผิดหวังในตัวเองจะค่อยๆลดลง พอเราเมตตาตัวเองเป็นเราก็ไม่ทุกข์ง่าย และเมื่อใจเรามีความสงบมีความเมตตาอยู่ภายในเราก็จะสามารถแผ่ขยายความเมตตานั้นออกไปสู่ผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ บทสวดที่เราจะนำมาเป็นเครื่องฝึกใจในวันนี้คือบทสวดอัปปมัญญา เมตตา บทสวดแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณบทสวดนี้มาจากพระไตรปิฎกเป็นคำสอนที่มีพลังในการขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์และกว้างขวาง ลองฟังนะครับ นี่คือบทบาลีบางส่วน พร้อมคำแปลที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆครับ เมตตาจะสัพพโลกัสสมิง หมายถึง พึงเจริญเมตตาจิตแผ่ไปในหมู่สัตว์ทั้งหลายทั่วทุกสารทิศทั่วโลกใบนี้ มานะสังภาวะเยอปริมาณัง หมายถึงพึงเจริญซึ่งจิตอาจประกอบด้วยเมตตานั้น ให้มีประมาณไม่จำกัดไม่มีขอบเขต อุทังอัทโหจติริยังสัพพทิงอสมังวิหารัง หมายถึงแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง คือทุกทิศทาง ให้แผ่ไปตลอดโลกโดยไม่ยึดติด ด้วยจิตที่ไม่มีความไม่เสมอเหมือน คือเสมอด้วยเมตตาเท่ากันหมด และอยู่ด้วยการปราศจากสิ่งขัดขวางใดๆ โดยรวมแล้ว บทนี้สอนให้เราเจริญจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งมวล โดยไม่จำกัดขอบเขต ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และแผ่ไปอย่างสม่ำเสมอ ปราศจากเวร ปราศจากพยาบาท ปราศจากอุปสรรคใดๆในใจที่ขวางกั้นความเมตตานี้ เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ลองมาหลับตาลงช้าๆนะครับ หรือจะมองต่ำลงอย่างผ่อนคลายก็ได้ครับ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตัวเองสบายๆ หายใจเข้ารับรู้ถึงความสงบ หายใจออก ปล่อยวางความวุ่นวาย หายใจเข้ารับรู้ถึงความสงบ หายใจออกปล่อยวางความวุ่นวาย หายใจเข้ารับรู้ถึงความสงบ หายใจออกปล่อยวางความวุ่นวาย ตอนนี้ลองนึกภาพดูนะครับ นึกภาพถึงกลางอกของคุณ หรือที่ตำแหน่งหัวใจของคุณ จินตนาการว่ามีแสงบางๆ เป็นแสงแห่งความอบอุ่น แสงแห่งความรัก แสงแห่งความปรารถนาดีปรากฏขึ้นที่นั่น แสงนั้นค่อยๆขยายตัวออกอย่างช้าๆ อย่างอ่อนโยน ขั้นแรกให้แสงแห่งเมตตานี้แผ่ปกคลุมไปทั่วร่างกายของคุณเอง รับรู้ถึงความอบอุ่น ความปรารถนาดีที่คุณมอบให้กับทุกเซลล์ในร่างกาย มอบให้กับจิตใจของคุณเอง บอกกับตัวเองในใจเบาๆนะครับ หรือจะพูดตามในใจก็ได้ครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัย ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป รู้สึกถึงความใจดีที่คุณมอบให้กับตัวเองนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด เมื่อความเมตตาในใจคุณเริ่มแข็งแรงแล้ว ให้แสงแห่งเมตตานี้ค่อยๆขยายวงออกไปอีก คราวนี้ให้แสงนั้นแผ่ไปถึงคนที่คุณรัก คนในครอบครัว เพื่อนสนิท ใครก็ได้ที่คุณรู้สึกดีด้วย ลองนึกถึงหน้าพวกเขาทีละคนก็ได้ครับ หรือนึกถึงภาพรวมของพวกเขา ส่งความรู้สึกปรารถนาดีความรักออกไปจากใจของคุณบอกกับพวกเขาในใจว่า ขอให้พวกเขาทั้งหลายมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ขอให้พวกเขาทั้งหลายปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้พวกเขาทั้งหลายปราศจากเวรปราศจากภัย ขอให้พวกเขาทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ไปถึงคนที่คุณรักนะครับ ทีนี้ลองขยายวงความเมตตาออกไปอีกนะครับ ไปถึงผู้คนที่คุณไม่รู้จัก ผู้คนที่คุณอาจจะเคยเจอแค่ผ่านๆ เช่นคนที่เดินสวนกับคุณวันนี้ พนักงานร้านกาแฟ หรือใครก็ได้ผู้คนที่เราไม่ได้มีความรู้สึกรัก หรือเกลียดเป็นพิเศษ ให้แสงแห่งเมตตาจากใจคุณค่อยๆแผ่ไปหาพวกเขาเหล่านั้น ขอให้ผู้คนเหล่านี้มีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้ผู้คนเหล่านี้จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป และตอนนี้เป็นก้าวที่สำคัญครับ และอาจจะต้องใช้ความพยายามทางใจเล็กน้อย ให้แสงแห่งเมตตานี้ค่อยๆแผ่ไปถึงคนที่อาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจ คนที่คุณรู้สึกไม่ชอบ หรือมีความขัดแย้งด้วย นี่ไม่ใช่การบอกว่าคุณต้องเห็นด้วยกับการกระทำของพวกเขา ไม่ใช่การลืมความเจ็บปวด แต่เป็นการเลือกที่จะไม่แบกความรู้สึกเกลียดชัง หรือความปรารถนาไม่ดีไว้ในใจอีกต่อไปเพื่อตัวคุณเอง จำได้ไหมครับที่เราบอกว่า ไปถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บ ลองนึกถึงพวกเขาเหล่านั้น แล้วค่อยๆแผ่ความเมตตาออกไปด้วยความเข้าใจว่า เบื้องลึกแล้ว ทุกคนต่างมีบาดแผลในชีวิตของตัวเอง และบ่อยครั้งผู้ที่กระทำความเจ็บปวดให้ผู้อื่น ก็มักจะเป็นผู้ที่มีบาดแผลในใจลึกที่สุดเช่นกัน ขอให้พวกเขาเหล่านั้นมีความสุข ปราศจากความทุกข์แม้จะยากค่อยๆลองนะครับ ขอให้พวกเขาเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญในแบบของพวกเขา รับรู้ถึงความรู้สึกที่เบาลง เมื่อคุณเลือกที่จะปล่อยวางความไม่ปรารถนาดีนั้นนะครับ และสุดท้ายให้แสงแห่งเมตตาจากกลางอกของคุณขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขต แผ่ไปทั่วทุกสารทิศ ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกใบนี้ และทั่วทั้งจักรวาล ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางไปถึงผู้คน สัตว์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบที่คุณรู้จัก ที่คุณไม่รู้จัก ที่มองเห็นที่มองไม่เห็น ที่อยู่ใกล้ ที่อยู่ไกล แผ่ไปอย่างไม่มีประมาณ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีที่สิ้นสุด บอกกับสรรพสัตว์เหล่านั้นในใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีเวรซึ่งกันและกันเถิด ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รู้สึกถึงความกว้างขวางความเชื่อมโยงของจิตเมตตาที่ไม่มีขอบเขตนะครับ นี่คือจิตที่ไม่มีขอบเขตใดๆขวางกั้น ค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจของตัวเองอีกครั้งนะครับ หายใจเข้ารับรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ หายใจออกรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกถึงความสงบที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ หลังจากได้ฝึกแผ่เมตตาทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ความสงบนี้อยู่กับคุณเสมอครับ คุณสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับมันได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ การฝึกฝนต้องใช้เวลาในวันที่ทำได้น้อยก็ไม่เป็นไร ในวันที่ทำได้มาก ก็ดีไปแค่ได้เริ่มต้น และได้พยายามนั่นก็ยอดเยี่ยมมากแล้วครับ จำไว้นะครับ คืนนี้ไม่มีใครต้องเก่งกว่านี้ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกแล้ว ไม่ต้องพยายามแก้ไขทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในชั่วข้ามคืน ไม่มีใครต้องรีบแก้ไขอดีตที่ผ่านไปแล้ว ปล่อยให้มันเป็นบทเรียนที่สอนเรา แล้วเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่เมตตาต่อตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการอนุญาตให้ใจได้พัก แค่เงียบลงอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องตัดสิน อยู่กับใจที่ไม่ต้องฝืนอะไรอีกแล้ว ใจที่อ่อนโยนพอ ที่จะยอมรับในทุกสิ่งและอ่อนโยนพอจะวางสิ่งที่แบกไว้ได้ ความเมตตาที่คุณได้ฝึกฝนเมื่อครู่นี้ คือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้ใจคุณอ่อนโยนขึ้น ช่วยให้คุณแบกสิ่งต่างๆในชีวิตได้เบาลง และอยากจะบอกว่าคุณทำดีแล้วครับ จริงๆ แล้วการที่คุณเลือกที่จะมาฟังสิ่งนี้ การที่คุณเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อฝึกใจให้สงบและมีเมตตา แค่คุณมาฟังสิ่งนี้ก็เพียงพอสำหรับวันนี้แล้วครับ นั่นคือการดูแลใจตัวเอง คือการให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ขอให้ความสงบและความเมตตาที่คุณได้สัมผัสในวันนี้อยู่กับคุณตลอดคืน และตลอดไปในทุกๆวันนะครับ หลับฝันดีหรือใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ